กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกท่านครับ <coughs> อ่ะ ต้องขออภัยนะครับใน อ่ะเสียงนะครับเจ็บคอนะครับ เอฟ ซี อ่ะมีอาการเจ็บคอ หวัดลงคอนะครับต้องขออภัย <coughs> ในสุมเสียงนะครับ อ่ะครับเสาร์ของวันเสาร์ที่สิบนะครับ มื้อนี้เป็นวันเด็กแห่งชาตินะครับ วันเสาร์ที่สิบ ครับส่วนใหญ่นะครับกะเพิ่นก็จัดไปตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับวันเด็กแห่งชาตินะครับส่วนใหญ่จะจัดวันศุกร์ เพื่อว่าวันเสาร์ ให้ผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่ตายายนะครับผู้ที่ ดูแลลูกหลานนะครับเพื่ออยากพาลูกพาหลานไปเที่ยวนะครับ <coughs> ทางบ้านแอดวิไลก็จัดคือกันเมื่อวานนี้ ได้ไปร่วมงานนะครับอากาศมันเปลี่ยนแปลงนะครับลมนะครับทั้งบ้านแอดวิไลลมแล้วก็อากาศเย็น เฮ็ดให้อาการบ่ สบายปานใด ทางด้านสุมเสียงนะครับ ครับมื้อนี้มาพบมาเจอกันนะครับก็มีธุระคือเก่านะครับก่อนจะไปธุระ อ่า มื้อนี้ทางเทศบาลเพิ่นจัดนะครับทางเทศบาลจัดงานวันเด็ก อ่าผู้นำชุมชน ก็ได้ ส่องเรียนเชิญไปนะครับร่วม นะครับก็ต้องได้ไป นะครับ งานวันเด็กแห่งชาติ ที่เทศบาลนะครับตำบล จัดขึ้นนะครับ อาเช้านี้นะครับหลังจากเมื่อวานนี้แอดวิไลได้ปล่อยตัวเลขแนวทางนะครับของแอดวิไลไปนะครับ เป็นสรุปชุดล่างนะครับ อามือนี้เข้ามาเอา ชุดบนนะครับของแอดวิไลนะครับ มือนี้มาเอาชุดบน อ่ะเรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับก็ดำเนินการไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวแอดวิไลจะอัปเดตให้เบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงดูแลรักษาสุขภาพให้ดีนะครับคุณพ่อคุณแม่ ลูกหลานเฮา นะครับเริ่มล่มมาอีกแล้วตอนนี้ ลมเย็นนะครับถือว่าอากาศเย็นแล้วก็มีลมพร้อม สิบเจ็ดมกราคม หกเก้า เป็นชุดบนนะครับ ชุดล่างสรุปไปแล้วเมื่อวานนี้นะครับ เสียงลมนะครับ เอฟ ซี ตอนนี้ก็ใกล้จะสว่างแล้วนะครับตอนนี้ตีห้ายี่สิบเก้านาที ครับตีห้ายี่สิบเก้านาที อ่าเริ่มกันเลยนะครับคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็น อ่าเริ่มจากเลขวิ่งกันก่อนนะครับ อางวดนี้นะครับสำหรับชุดบนแอดวิไลได้มาที่ เจ็ดกับแปดนะครับ อ่ะนี่คือเลขวิ่งนะครับได้เจ็ดกับแปด ต่อไปครับ สิบบน อ่าหลักสิบงวดนี้นะครับได้มาที่หกเจ็ดแปด ต่อไปหลักหน่วยครับ หลักหน่วยได้มาที่ <coughs> หนึ่งสองสามนะครับ นี่คือหลักหน่วยนะครับ เดี๋ยวแอดวิไลจะจับคู่ให้เบิ่งนะครับ <coughs> จับคู่จะจับให้ชุดเต็มก่อนนะครับ เริ่มกันเลยครับ หกหนึ่ง <coughs> เจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่ง ต่อไปครับ <coughs> หกสอง เจ็ดสอง แปดสอง ต่อไปครับ หกสาม เจ็ดสาม แปดสามครับชุดสุดท้ายเรียบร้อยนะครับ นี่คือแอดวิไลจับให้เป็นชุดเต็มนะครับ จับให้เป็นชุดเต็ม ครับ ขอทวนอีกรอบหนึ่งนะครับวิ่งงวดนี้ได้เจ็ดกับแปด นะครับเจ็ดกับแปด หลักสิบหกเจ็ดแปดหลักหน่วยหนึ่งสองสาม จับคู่ครับ หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งหกสองเจ็ดสองแปดสอง หกสาม เจ็ดสามแปดสามครับนี่คือ ชุดบนนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดี อ่ะ สำหรับเลขวิ่งแอดวิไลขอ เด่นไปที่เจ็ดนะครับแปดเป็นตัวรองเด้อ เอฟ ซี แปดเป็นตัวรอง อ่ะแอดวิไลจะวงกลมให้จะคัดให้นะครับ ขอคัดให้แค่สี่คู่พ่อนะครับ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง แปดหนึ่ง แปดสอง แค่นี้นะครับ วงกลมสี่คู่คัดให้สี่คู่นะครับ อามือนี้นะครับถือว่า แอดวิไลลงให้นะครับ ลงให้วันที่ ครับมื้อนี้เป็นวันที่สิบวันเสาร์ที่สิบ สิบมกราคม หกเก้านะครับเอาคลิปนี้ แอดวิไลจะจากลา เอฟ ซี กันไปนะครับเจอกันคลิปหน้า จะเป็นของสำนักใดรอติดตามกันสวัสดีครับ